พระนิพนธ์ ของสมเด็จพุทธาจารย์โตธรรมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนำโดยนโมหาจารย์ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตาบุทธาเจตวามารังสวา นัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราดโยบุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเวปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมดวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพวะอังกุณากโรหดเยอนุรุทโธจาสาริปุตโตจะดักกิเนโกนดันโยปิติภากัสมิงโมกัลลาโนจะวามมะเก ดักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันดราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภากัสมิงสุริโย วะวะพังกุโรนิสิโน สิสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโวกุมารกัตตโปเทโรมเหสีจิตตวาดโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจาปุปาลีนันดสีวลีเทราปัญจิเมจาตา นราเต ติลกามะมะเสสาสิติมหาเทราจิตวันโตจิโนรสาจลันตาสิลเตเจนะอังกะมังเกสุทันทิตามรัตนังปุระโตอาสิดักกิเนเมตสุตตะกังทจักตังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตัญจะอาตนาติยสุตตะกังอากาเสจนนังอาสิเทสาปาการสันทิตาทินานาบรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาดิสัญจาตาบาหิรัตขัตตุปัตตวาอเสสาวินยังยันตุอนันติจนเจตสา วัสโตเมสกิจเจนะสดาสัมบุตถปัญชเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเลสดาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาวิสาสภาอิเจวมันโต สุภุโต สุรักโค จินานุภาเวนะจิตุปัตโว ธัมมานุภาเวนะจิตาดิสังโฆ สังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย จรามิธัมมานุภาวปา ลิโตติ ชินะปัญชรปิตังดาระกาโมละเพตรัง พระคาถาชินบัญชรกฤษ พระนิพนธ์ ของ